สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราไปเที่ยวจังหวัด krabi นะคะ ทัวร์สี่เกาะค่ะ สามวันสองคืน ทัวร์ที่เห็นเป็นของบริษัท Sunset นะคะ ส่วนที่พักเราพักที่ krabi La Playa resort ค่ะ เราไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะคะ เราถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ อาจจะถ่ายได้ไม่ครบเนื่องจากเรามีเวลาน้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไป krabi กันนะคะแล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวแวะกินน้ำก่อนหิวน้ำมาก เวลาขึ้นเครื่องก็เจ็ดโมงสิบนะคะ คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะคะ อยู่อะไรนะ krabi La Playa ค่ะ เข้าห้องมาก็จะมี เคาน์เตอร์บาร์ อันนี้เป็นที่นอนนะคะ ให้ชมก่อนให้ชมบรรยากาศ สวยมาก แล้วก็มีที่เห็นมีตู้เสื้อผ้ามีตู้เซฟนะคะ มีรองเท้าแตะให้เราด้วย เห็นไหมคะ อ่าถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็เดินมาตรงนี้เป็นโซฟา ที่นั่ง อืม เปิดมาก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นที่นั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดลงน้ำได้นะคะ เป็นประตูสามารถลงลงไปในนี้ได้เลย โอเคเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปดำน้ำกันเนาะ สวยไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้จะพาไปดูอีกสองสระเนาะ เห็นเขาว่ามันมีอีกสองสระ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องอาหารที่เรากินเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้เรากินห้องอาหารอยู่ตรงนั้น นี่ เดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่กันทั้งหมด สามวันสองคืนนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ
บริเวณตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะคะ จะมีทั้งหมดสามสระเนาะ แต่เราไปได้ไม่ครบ เพราะว่าเวลาเรามีน้อยนะ มีสระตรงนู้นไกลๆลิบๆอีกเราไม่ได้เดินไป แล้วก็มีสระนี้ แล้วก็อีกสระที่เชื่อมห้องเราห้องอาหารนะคะ
โซนนี้ก็เป็น
สำหรับไว้รับประทานอาหารเช้าค่ะ อาหารเช้าก็จะเป็นแบบเซตนะคะ เนื่องจากว่าผู้เข้าพักน้อยเนาะ ถ้าปกติแล้วเขาก็จะมีเป็นบุฟเฟ่ต์อะค่ะ แต่เราไปช่วงนี้คนไม่มีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดนพรัตน์ธารานะคะ นี่เดี๋ยวจะพามาดู มีเกาะสวยเยอะแยะเลย ดูปูนี่มีปู เห็นปูไหมครับ เกาะอะไรก็ไม่รู้ นั่น ไม่รู้เกาะอะไรบ้าง แต่ว่ามันเป็นเกาะนั่นแหละ มาดู ตอนนี้น้ำลงนะ เพราะว่าเป็นตอนเย็นเนี่ย น้ำลงมากเลย คนเขาเดินกันไปนู่นน่ะ เราเดินไม่ไหวหรอก ขาไม่ดี <laughs>
บรรยากาศยามเย็นของหาดนพรัตน์ธารานะคะ เช้าวันที่สองเราก็มาลงเรือหางยาวนะคะ เพื่อจะไปทัวร์สี่เกาะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างที่เรานั่งเรือกำลังจะไปทัวร์สี่เกาะนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณของเกาะปอดะที่แวะทานอาหารนะคะ ทางทัวร์จัดอาหารมาให้เราค่ะ และฝนก็เริ่มตั้งเค้ามาแล้วนะคะ เห็นฟ้ามืดๆไหมคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลแหวกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวต้องดูดูไกด์นะ แต่ว่าตอนนี้น้ำขึ้นแล้วเราก็เราไปไม่ได้นะ จริงๆแล้วเป็นจริงๆแล้วจะเป็นสันทรายขึ้นมา มาผิดช่วง เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าแก้ตัวใหม่เนาะครั้งหน้าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาให้ใหม่ <laughs> ไม่รู้จะบอกอะไรอ่ะ ไม่รู้จะบอกอะไรอ่ะ แต่ว่าทะเลสวยมาก ทะเลสวยมาก มาเที่ยวกันเถอะ คนไม่ค่อยมี เนาะ
ตรงนี้เป็นจุดของทะเลแหวกนะคะ แต่วันที่เราไปน้ำขึ้นเยอะเราก็เลยไม่เห็นทะเลแหวกนะคะ
ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ ต่อ
เห็นใส่เสื้อส้มๆนั่นคือทีมไกด์ของเรานะคะ จะบอกว่าดูแลเราดีมากค่ะ นี่ก็นั่งเรือชมบรรยากาศของท้องทะเลกันนะคะ ตอนนี้ก็มาดำน้ำกันค่ะ ที่เห็นใส่หน้ากากสีชมพู สีชมพูนั่นเรานะคะ เราจะใส่หน้ากากไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าเราเตรียมของเรามาเองนะคะ จะบอกว่าน้ำขึ้นเยอะมากวันที่เราไปนะคะ มองปะการังไม่ค่อยเห็นเลย แต่ว่าเห็นฝูงปลานะคะ มีฝูงปลาสวยมาก ที่เห็นอาการแบบนี้ก็คือเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ใกล้จะขึ้นแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว ก็ตรงนั้นที่เราเห็นก็คือเกาะไก่นะคะ ที่มีคอยื่นสูงขึ้นมานั่นแหละค่ะ ทางทัวร์เขาก็จะจอดเรือให้เราได้เก็บภาพนะคะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปคู่หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ตอนนี้ก็คือหลับไปแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วเล่นน้ำมากเพลียเลยค่ะ ก็ฝนกำลังไล่หลังเรามาด้วยนะคะ เราต้องรีบกลับขึ้นฝั่งค่ะ อยากจะบอกว่าทัวร์วันนี้สนุกมากค่ะ แล้วก็เหนื่อยมากด้วย ถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปเที่ยวอีกนะคะ น้ำทะเลสวยมากจริงๆค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นเหมือนจะเป็นคล้ายๆถ้ำอะค่ะ เรือเราก็จะขับแล้วก็ลอดใต้นี้ไปเลยค่ะ
จุดนี้เป็นจุดของหาดอ่าวนางนะคะ พามาให้ชมเนาะไม่มีคนเลยสะอาดสะอาด แล้วก็เกาะตรงนู้นที่เห็นไกลๆนู้นคือเกาะที่เราไปกันมาเมื่อวานนี้ ที่เราไปดำน้ำกัน ลิบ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 เลย ตอนนี้หาดสะอาดมาก คนก็ไม่มีเงียบ แต่เราไม่ได้เล่นแล้วแหละ เพราะเมื่อวานเราเล่นจนเล่นจนเหนื่อยจนขาปวดจนไม่ไหวแล้ว โอเคนะ เดี๋ยววันนี้เราก็กลับกันแล้วล่ะ ทริปสามวันสองคืนนะ แต่คราวหน้าจะพาไปเที่ยวกันอีกนะคะ บ๊ายบาย